สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมทุกคนก็อยู่กับการอัปเดตกิจกรรมนะครับผมสำหรับเกม Moonlight Blade Mobile นะครับตอนนี้เขามีข่าวนะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับผมถึงวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยจะมีการล็อกอินประจำวันอีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นของรางวัลฟรีๆที่ทางเกมเนี่ยจัดสรรมาให้ทุกคนทางเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าของรางวัลมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลย โดยในวันแรกนะครับผมที่ทุกคนล็อกอินเข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับผมทุกคนก็จะได้รับชุดคอสตูมนครดารานะครับผมพร้อมทั้งอุปกรณ์เสริมพลังอีกอย่างละ สิบ ชิ้นนะครับผมก็คือเสริมอาวุธแล้วก็เสริมชุดนั่นเองนะครับผม มาต่อกันที่ของรางวัลในวันที่ สิบสอง สิงหาซึ่งเป็นวันที่สองนะครับผมก็ทุกคนจะได้รับนะครับผมแพ็คศิลาบริสุทธิ์ใหญ่จำนวนหนึ่งแพ็คนะครับผมแล้วก็ศิลาชำระทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนะครับผม ต่อมานะครับการล็อกอินในวันที่สามนะครับหรือ สิบสาม สิงหาคมเนี่ยเราจะได้รับตั๋ววีรชนหนึ่งใบพร้อมทั้งตำราวีรชนระดับใหญ่อีกสองใบด้วยกันนะครับ และในวันที่สี่นะครับทุกคนจะได้รับนะครับผมเศษคัมภีร์ฟ้าจำนวนสามชิ้นนะครับและเหรียญเงินจำนวน หนึ่งแสน เหรียญด้วยกันนะครับภายในวันที่ สิบสี่ สิงหา และต่อมานะครับวันที่ห้าหรือ สิบห้า สิงหาคมนะครับทุกคนจะได้รับตั๋วสุ่มคอสตูมสองใบนะครับรวมถึงหีบบุพเพสันนิวาสอีกห้ากล่องด้วยกันนะครับ เรามาดูกันในวันที่หกบ้างดีกว่านะครับหรือวันที่สิบหกสิงหานะครับผมจะได้อะไรเนาะก็คือทุกคนจะได้แพ็คศิลาบริสุทธิ์ใหญ่นะครับจำนวนหนึ่งแพ็ครวมทั้งตั๋ววีรชนอีกหนึ่งใบนะครับผม และในลำดับสุดท้ายนะครับคือวันสุดท้ายก็คือวันที่เจ็ดหรือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับทุกคนจะได้รับเศษรูนจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นนะครับผมรวมถึงได้รับศิลาชำระอีกสิบชิ้นด้วยกันนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นของรางวัลที่เรียกได้ว่าถ้าเติมก็คงหลายบาทเลยนะครับผมแต่ว่าทางเกม Garena แจกให้คุณฟรีๆเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหานั่นเองนะครับผมรอรับของรางวัลได้ที่กระเป๋าของตัวเองได้เลยนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะสามารถรับได้นะครับในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับของอีกวันถึงเที่ยงคืนของอีกวันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับไม่มีการสะสมในแต่ละวันนะครับผมเป็นวันไหนวันนั้นถ้าทุกคนไม่ได้ล็อกอินก็คือพลาดไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วแล้วก็เฝ้าติดตามรอได้เลยครับกับช่อง tewterzpd นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะขอบคุณคนดูที่น่ารักทุกคนมากเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย